สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้า วันนี้ยายปาก็ จะมาแกะกล่องยายปาสั่งของครั้งแรกในชีวิตจาก Lazada เนาะเรียกถูกบ่นะคะถ้าเรียกบ่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยจ้ะเรียกบ่ค่อยถูกกับเขาเนาะบางทีเรียกซาลาดาจนลูกด่าด้วยนะพี่น้อง ยายปาสั่งของมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรเนาะนะคะ มาค่ะมาช่วยกันแกะกล่องมีดน้อยหามาเจอก็เลยเอามีดทำกับข้าวมาเนาะพี่น้องเนาะมา โอ้ยเนาะ คมคมพี่น้องคะมีดยายปา ถึงว่าผัวยายปาบ่ค่อยกลัวยายปาเลยคุณนะ เขาบอกว่าคนไหนมีดคมนะ ผัวกลัว <laughs> จริงบ่ล่ะ โอ้ยเนาะ ไอ้อย่างมัน ฉีกเลย อืม เนาะมามามาดูกันว่าคืออะไรนะคะว่ายายปาสั่งอะไรมาเนาะ นี่นะคะ ปึ๊บข้างกล่องเขาก็มีอะไรนะเนี่ยเขาเอามาให้ยายปาเนี่ยอะไรขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจนะคะ เขาก็มี ตัวนี้มาให้ ฟรีได้รับเงินคืนยี่สิบบาทเพียงแค่รีวิวให้คะแนนห้าดาว เนาะนะคะ อันนี้นะคะ เขาก็จะคืนเงินให้ยี่สิบบาทด้วยพี่น้อง ถ้า <laughs> ให้คะแนนเขาห้าดาวแต่ก็ต้องดูก่อนเนาะว่า ของเขาให้เราครบหรือเปล่าเนาะนะคะ เขาก็มีอ่ามีของขวัญให้ยายปาคืออะไรนะคะ เดี๋ยวยายปาจะดูก่อน ปูพรม พรมปูพื้นรถเกตอะไรก็ไม่รู้เนาะ เออเขาให้ดูตัวอย่างนะคะนี่ตัวอย่างของ พรมรถเนาะก็สวยดีนะคะ นะคะเขามีให้เดี๋ยวยายปาแกะดูสิ นี่นะคะ สำหรับรถยนต์เนาะนะคะนี่สำหรับรถยนต์เขาเอามาให้ดูตัวอย่างนะคะคุณนะ แต่ก็สวยดีนะแต่ก็คงจะแพงแล้วจ้ะ เนาะเอามาอันนี้ของที่สั่งเนาะ สองชิ้น นี่ อันนี้บ่มีอย่างแล้วเด้อจ้ะพี่น้องกล่องเปล่า สองชิ้นนะนี่นะคะ กันกระแทกมาอย่างดีเนาะนะคะ เปิ้นกันกระแทกให้ยายปาอย่างดีเลยนะคะ ก็ต้องขอแกะดูก่อน แกะตรงไหนนะ แกะจะได้นะ ใช้มีดนะคะ กรรไกรกับรู้จักอยู่ที่ไหนพี่น้อง ใช้กันวันนั้นแล้วก็หากันมาเจอแล้วค่ะ เนาะอันนี้ชิ้นแรกอ๋อเป็นซองให้เลย นี่ชิ้นแรกนะ เดี๋ยวจะดูก่อนนะคะว่าจะให้ยังไงเนาะนะคะต้องดูก่อนว่าได้ของครบตามที่พูดหรือเปล่าเนาะ นี่นะคะ ขอแกะดูข้างในกันด้วยจ้ะพี่น้อง ก็คือนี่นะคะ เอ๊ะถูกไหมถูกแล้วนะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ เนาะ แกะกล่อง มาแกะสดๆร้อนๆเลยมาพี่น้องแผงโซล่าเซลล์นะคะแผงโซล่าเซลล์ ไม่มีการตัดต่อนะคะนี่ เอายาวๆกันไปเลย แกะแล้ว อืม ออกยากอยู่ด้วยเนี่ยเนาะ แกะข้างใดเป็นข้างใดล่ะ เออ เออเออเออ แกะมาแล้วเนาะนะคะ ก็เป็นแผงแบบนี้นะคะ แผงแบบนี้เนาะแล้วก็มีขา นะคะมีสาย นะคะ ตัวนี้เนาะ แผงโซล่าเซลล์ ตัวนี้แผงโซล่าเซลล์นะคะ เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง ก็คือตัวนี้ พร้อมรีโมทนะคะ นี่ นี่ตัวนี้คือ ตัวอะไรนะคะ เอ๊ะ ทำไมถึงได้ตัวเล็กยายปาไม่เข้าใจ ไม่ตรงเป้าหมาย หรือเปล่า ยี่สิบห้าโวลต์ ฟึ่นสวานสิบโวลต์นะ เนี่ยค่ะ แต่งโซลาร์เซลล์เนาะ แล้วก็มี ตัวนี้ นะคะ ตัวอย่างให้ดู แล้วก็มีรีโมทนะคะมีฐานรีโมทแล้วก็มีตัวน็อตเนาะนะคะ เดี๋ยวยายปาจะเข้าไปดูข้างในนะคะว่ายายปาสั่งแบบไหนมาบ้างเนาะ ถูกต้องเนาะนะคะที่ยายปาสั่งนะคะก็คือนี่ตัวแผงอาทิตย์เนาะนะคะ เดี๋ยววันนี้ยายปาก็จะทดลองเลยเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่คือตัวติดตั้ง เนาะ มีสกรูให้พร้อมนะคะ นี่ก็มีฐานนะสองก้อนเนาะเป็นฐานรีโมทนะคะ แล้วก็มีน็อตสกรูเนาะ กับน็อตอ่าอะไรนะน็อตนะคะ เนี่ยค่ะ น็อตตัวนี้ตัวนี้เนาะนะคะเดี๋ยวยายปาจะใส่ให้ดูเนาะอันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะ เขาก็คือใส่แบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวยายปาจะใส่ก่อน นี่นะคะใส่น็อต ก็มีตัวหัวน็อตตรงนี้ด้วยเนาะนะคะลอง แล้วก็หมุนนะคะ ทำเองค่ะ ไม่ต้องพึ่งผัว นี่นะใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวยายปาจะเอามาหมุนทีหลังเนาะ ใส่ให้ชมก่อน เสร็จแล้วนะนะคะเนี่ยค่ะ เวลาเราเอาไปไว้ ข้างบนหลังคาก็จะแล้วแต่เรานะคะเอียงไปทางไหนเนาะนะคะ นี่คือวิธีใส่นะคะ นี่คือรีโมทนะคะไม่รู้แถมอะไรมาให้ด้วยไม่รู้เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้คือวัสดุซัสสิ ซัสสิอย่างวัสดุ
Hm. Kompass.
เช้าฟอร์มา ซอนนี่อะไรเงี้ยนะ
Na, egal, der ist nicht so, brauchst du nicht dazu.
อ่า เขาเรียกอะไรยายปาก็เรียกมาถูกด้วยจ้ะพี่น้องเนาะดูเอาเนาะ ยายปาครั้งแรกนะคะสั่งเนาะโอ้ยถุงยางปิวละเดี๋ยวคุณตา ยายปาแกะรีโมทก่อนนะคะ ใส่ถ่านรีโมทเนาะ อันนี้ ก็ ใส่ต้องใส่อย่างนี้ นะคะ เขาก็มีรีโมทนะคะตั้งเวลาตั้งอะไรได้นะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ สั่งจาก Lazada นะคะเนาะ นี่แหละค่ะเนาะสองอย่างนะคะ ที่ยายปามา อ่า มาเปิดแกะกล่องให้ชมเนาะว่ายายปาสั่งอะไรมาให้ชมกันนะคะ สปอร์ตไลท์แสงอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวยายปาก็จะมารีวิวให้ดูทีหลังว่า แจ้งขนาดไหนเนาะของกลางคืนเนาะนะคะอันนี้ก็ต้องไปชาร์จ ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะยายปาติดตั้งแล้วนะคะตอนนี้ติดตั้งสปอตไลท์แล้วเนาะนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ข้างนอกนี่ก็ ติดตรงนี้เนาะนะคะยายปาติดเองก็มือเลยนะคะ ก็ อยากให้ชมกันเนาะว่าเป็นยังไงเนาะสายยายปายังติดไม่เรียบร้อยเนาะนะคะเพราะว่าสายติดแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เอาติดข้างบนเรียบร้อยเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวยายปาจะลองเปิดให้ดูเนาะ ตอนนี้ชาร์จ ไฟแล้ว เอ๊ะเปิดตรงไหนเนาะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ยายปาก็ ลองกดดูเนาะยายปายังกดมาเป็นนะคะ ยายปาเปิดสปอตไลท์แล้วเนาะนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้กลางวันเนาะนะคะไม่ได้ถ่ายกลางคืนให้ดูนะนี่แต่ว่าไฟโอเคอะไรโอเคนะคะพี่น้อง เนาะ ก็คลิปนี้นะคะยายปาก็ พามาชมนะสิ่งที่ยายปาสั่งมานะคะถูกใจค่ะ สมกับราคานะคะสามร้อยกว่าบาทเนาะนะคะ ก็โอเคนะคะถูกใจค่ะคลิปนี้ยายปาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ยายปาคนโขดด้วยจ้าสวัสดีค่ะ